ในช่วงนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะ เป็นประจำค่ะที่เราจะร่วมพูดคุยกันนะคะ กับพลตรี Lakkaew อมโรสถค่ะ ซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณยตาวินินท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ วันนี้อาจารย์จะนำเสนอพระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัสในเรื่องอะไรคะ
เรื่องนี้ก็ โด่งดังนะพูดไปคนจะรู้หมด
ค่ะ
แต่จะเข้าใจหมดหรือไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยว่ากันคือปิดทองหลังพระไง
อืมค่ะ
ปิดทองหลังพระนี่เป็นพระบรมราโชวาทที่พระราชทาน ให้กับนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ปี 2506 เนี่ยเกิดยัง
ยังเลยค่ะ
เอามาดูพระบรมราโชวาทที่ตัดตอนมา
อืม
คัดมาให้การปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด
อืม
ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก
ค่ะ
เพราะนึกว่าไม่ค่อยมีใครเห็นแต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า
อืม
ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลยพระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้
อืม
นี่สั้นๆ
ค่ะ
ทีนี้เอาก่อนคำว่าปิดทองหลังพระก่อน
อืม
สำคัญนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราล้ำลึกจริงๆปิดทองหลังพระเนี่ยได้บุญเยอะ
ค่ะ
เหมือนยาตวินินทำอะไรแล้วจะต้องบอกชื่อเสียงบอกโอ้โหปิดประกาศไปอันนั้นได้ไหมได้แต่ว่าชื่อเนี่ยทางโลกมันได้ไปแล้วทางธรรมก็จะเหลือน้อย
อืม
แต่ถ้าปิดทองหลังพระเนี่ยโอ้จะได้เต็มๆคือทำแล้วไม่ต้องไปเป่าประกาศ
ค่ะ
ทำเงียบๆพระพุทธเจ้าทำเงียบมากี่ปี45ปี
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เกิดเป็นพระไตรปิฎกมีสังคายนามาเรื่อยจนเป็นพระไตรปิฎกแล้วก็ไม่มีวันตายมาทุกวันนี้
อืม ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็ทำเงียบๆมากี่ปีล่ะ70ปี
อืม
จนท่านสวรรคตคนจึงได้รู้ว่าโอ้โหพระองค์ท่านไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำจริงๆแล้วถ้าเราเฝ้าติดตามพระองค์ท่านมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยตั้งแต่โครงการถนนสายแรกเนี่ยรู้ไหมที่ห้วยมงคล
ค่ะ
หลวงปู่ทวดที่แถวหัวหินเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เกิดจากการที่พระองค์ไปทรงงานรถติด ผู้ใหญ่รวยก็มาช่วยเข็นเข็นไปเข็นมาเอ้าเป็นในหลวงนี่ขับรถ ก็ลงไปในหลวงถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมท่านก็บอกว่าที่เนี่ยถนนหนทางแย่ ปลูกข้าวโพดดีแล้วแต่กว่าจะขายได้หมดค่ารถค่าอะไรต่างๆอันนี้เยอะ
อืม
พระองค์ท่านก็เลยให้ตชดเนี่ยไปเอาลูกกรวดลูกรังอะไรไปโรยไว้ก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็กลายเป็นทางหลวงชนบทเป็นทางหลวงที่สำคัญทุกวันนี้
อืมค่ะ
ที่เราไปไหว้หลวงปู่ทวดแถวหัวหินเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าถนนของพ่อเป็นถนนเส้นแรกในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นถนนแรกเลยก็ว่าได้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นไหมว่าคำว่าปิดทองหลังพระคือทำไปโดยไม่ต้องไปเป่าประกาศ ทำไปเงียบๆเพราะทำไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไปป่าวประกาศบางทีพอได้รางวัลเนี่ยมันก็ไปติดตรงรางวัลอีก
อืม ค่ะ
เหมือนสมัยหนึ่งหมู่บ้านของพวกเราอะ ในชนบทอะพอโอ้โหหมู่บ้านนี้ประสบความสำเร็จก็ปักธงกันเลย
อืม อา
คนก็แห่กันไปจากบ้านเคยใช้เศรษฐกิจพอเพียงต่อมาแขกบ้านแขกเมืองมารับต้องเป๊ปซี่โคล่าต้องน้ำแดงน้ำเขียวในที่สุดหมู่บ้านนั้นเจ๊งเลยเพราะว่าเอามารอรับแล้วก็ใช้งบประมาณตรงนั้นเยอะ
อื ม อ๋อค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะเขาทำประสบความสำเร็จเขาค่อยๆทำมา
ใช่ๆ
หรือเหมือนจากเกาหลีใต้ปักจุงฮีอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ค่อยๆทำมาโดยฝีมือของครูบ้านนอกคนหนึ่งครูยงกีคิมก็ค่อยทำไม่ต้องไปป่าวประกาศพอสำเร็จพวกเขาบอกเป็นโครงการชุมชนชีวิตใหม่
อืม
มันก็ขยายผลไปทั่วประเทศ
อืม
เพราะนั้นการปิดทองหลังพระอาจารย์ว่าสำคัญ
ค่ะ
หัดทำโดยไม่ต้องไปป่าวประกาศไปบอกเขาคือคนทำความดีเนี่ยรู้ไหมความดีมันก็ได้กับตัวผู้ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ไปตรงกับที่อาจารย์ชอบมากคือท่านเหลียวฝานเนี่ย
อืม
คนจีนที่อาจารย์ใช้เวลา หลายสิบปีมาแล้วเนี่ย นะสาธยายมาที่เป็นของคนจีนสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย
ค่ะ
โอวาทสี่ของท่านเหลียวฝานเนี่ยอาจารย์เคยเอามาเป็นเขียนเป็นการ์ตูนเยอะแยะไป
อืม
คือท่านบอกว่าให้ปิดทองหลังองค์พระปฏิมากลับได้บุญมากกว่า
อา
ท่านพูดไว้ตรงกันเลย 400-500 ปีแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าการที่ถ้าเราทำความดีไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะภูมิใจในตัวเราแต่ถ้าคนมายกยอยกย่องอ้าวกลายเป็นกิเลสแล้วนะ
อืม <chuckles>
เอาวันนี้เราได้รางวัลได้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันเกิดกิเลสแล้วนะ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี้ยอยู่ท้องไร่ท้องนายาตาวินินไม่มีชื่อเสียง
ใช่
พอเข้ากรุงเทพร้องเพลงดังเป็นดาราเบอร์หนึ่งนี่โอ้ไปไหนนี่ลำบากแล้ว
<chuckles> อา
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ได้และตุ๊กๆก็ไม่ได้อันนี้เมื่อก่อนรองเท้าแตะลากแตะขาสั้นเดินไปไหนมาไหนก็ได้
อืมค่ะ
พอมีชื่อเสียงแล้วมันก็เหมือนกับมันไม่ใช่ของจริงแล้วไงมันก็เริ่ม
อา ใช่
เกลียดปลาร้าสับเกลียดส้มตำกินไม่ได้อะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
มันเริ่มพอกเข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นการปิดทองหลังพระของพระองค์ท่านก็คือ
อืม
ให้ช่วยกันปิดให้ช่วยกันทำโดยตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เห็นไหมที่อาจารย์สุเมธไปอยู่กับท่านฉันไม่มีอะไรให้นะ
อืม ค่ะ
นอกจากงานหนัก
อืม
แล้วก็มีความสุขกับการทำงาน
อืม
ใช่ไหมคือคนเราเนี่ยเวลาทำงานแล้วมีความสุขกับการทำงานเนี่ยมันได้ยิ่งกว่าเงินทองนะยาตาวินิน
ใช่ค่ะ
คือคนไม่เข้าใจก็จะคิดว่า งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขอะ
อืม
แล้วทำงานแล้ววันใดวันดีคืนดีเงินมันได้ไม่เท่าเดิมนะจะเริ่มมีทุกข์ละ
อือ
แต่ถ้าเราทำความสุขกับงานเนี่ยมันจะมีความสุขไปเรื่อย
อืม
แล้วพระองค์ท่านยังบอกว่าถ้าทุกคนพากันปิดทองข้างหน้าไอ้ข้างหลังพระก็ไม่สวยสิ
อืม ใช่
พระไม่สวยเลยแล้วพระองค์ท่านก็สรุปว่าพระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้
อืม
นะเห็นไหมการปิดทองหลังพระคือทำโดยไม่ต้องไป บอกใครเขา
ใช่ค่ะ
ทำเงียบๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างพระองค์ท่านเนี่ยกี่พันนะเราขนาดอยู่ใกล้ชิดนะเป็นทหารนะ
อืม ค่ะ
เพิ่งมารู้โอ้โห 4-5,000 กว่าโครงการ
ใช่ค่ะ
แล้วโครงการหนึ่งนะสมเด็จพระราชินีท่านบอกว่ากว่าจะไปกี่สิบเที่ยวกี่ร้อยเที่ยวกว่าจะได้โครงการหนึ่งกว่าจะได้ชุมชนกว่าจะได้รู้ว่าดินเป็นไงเปรี้ยวเป็นไงต้นไม้เป็นไงน้ำเป็นไงบ่อน้ำชาวนาเป็นไงต้องใช้เวลา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าคนทั่วไปทำนี่ก็ เรียกว่าท้อแท้กันหมดอ่ะเพราะนั้นนี่ก็คือปิดทองหลังพระ
ค่ะ
คือทำงานแล้วทำให้กับบ้านกับเมืองกับแผ่นดินก็ยาตวินินดูสิบางระจันเนี่ย
อืม
รู้ไหมเขาเกิดที่ไหนตายที่ไหนไม่มีใครรู้เลยนะประวัติเขา
ไม่มีใครทราบใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาทำงานเพื่อแผ่นดินจริงๆ
อืม
แล้วรู้ไหมว่าบางระจันเนี่ย เขาหนีก็หนีได้นะ
ใช่ค่ะใช่
แต่เขาไม่หนีเขายอมตายคือเหมือนมดตะนอยมดแดงอ่ะ
อืม อืม
ถ้าให้รู้แล้วกัดมนุษย์แล้วกูก็ตายแต่ก็ต้องยอมไง
ค่ะ
มึงก็เอาแต่แผ่นดินไปแต่ตัวกูมึงเอาไม่ได้
อืม ใช่
เนี่ยเราลำลึกนึกถึงประวัติศาสตร์ของบ้านเราก็ได้
จริงๆก็มีอีกหลายกลุ่มเลยนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ไหม มีเยอะไงเพราะนั้นอาจารย์จึงต้องชอบอ่านประวัติศาสตร์เกร็ดประวัติศาสตร์เก่าๆไม่ว่าพันท้ายนรสิงห์
อืม
นายขนมต้มหรืออะไรต่างๆอันนี้
ค่ะ
คือหรือบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยได้รู้จักเขาเลยนะชื่อชั้นอย่างคุณรองปลัดชูเนี่ย
ค่ะ
ประวัติศาสตร์บันทึกไว้นิดเดียวแล้วปรากฏว่าไงวะท่านเสียสละเอาคนแถววิเศษชัยชาญแถว 400ไป400คน
ค่ะ ค่ะ อ่างทองอา ค่ะ
ไปสู้กับพม่าเป็นหมื่นๆซึ่งเป็นทหารหลักไอ้เราเป็นชาวบ้าน
อืม
แล้วก็ยอมตายเลยตายหมด
ตายหมดไม่เหลือเลย
มาเลยมีวัดหนึ่งแถววิเศษชัยชาญชื่อวัด 400 อาจารย์ก็อยู่มาตั้งแต่เด็กจะไม่รู้วัด400คืออะไรใช่ไหมขนาดอยู่ในพื้นที่นะ
ค่ะอืม ค่ะ
โตขึ้นมาจึงศึกษาอ๋อเป็นวัดที่ขุนรองท่านพาคนไปต่อสู้กับทัพพม่าแล้วตายนี่ก็ปิดทองหลังพระ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ต้องกลับมาแต่ที่อาจารย์พูดเงี้ยคนจะทำได้น้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็คือปิดทองหลังพระ
ค่ะ
เอามาพระอริยะมา
อาใช่ภรรยากันบ้างค่ะ
พระอริยะเนี่ยยาตาวินีรู้จักหลวงพ่อวิริยังไหม
เคยได้ยินชื่อค่ะเคยเห็นในใบ
ก็อยู่กรุงเทพพระธรรมมงคลญาณเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่างี้ท่านพูดถึงในหลวงรัชกาลที่9ว่า ท่านมิได้เสด็จไปไหน ท่านเพียงแต่เปลี่ยนภพภูมิที่สูงขึ้น ความดีของท่านยังสถิตอยู่ในใจเรา
อืม ค่ะ
เรามีหน้าที่ทำดีต่อไปตามที่พ่อสอน
อืม ค่ะ
มีพุทธพจน์กล่าวว่า ผู้ทำความดีแม้มีชีวิตอยู่วันเดียวก็มีค่า แต่คนไม่ดีแม้มีอายุยืนยาวก็ชื่อว่าไร้ค่า
อืม อื ม
เห็นไหมตรงกับยุคกับสมัยตรงกับวันเวลาตรงกับวาระในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ด้วย
ใช่ใช่
ท่านไม่ได้เสด็จไปไหนจริงๆแล้วการเปลี่ยนภพภูมิหรือการตายของมนุษย์หรือการสวรรคตของพระราชาเนี่ย
อืม ค่ะ
ยาตวินินรู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไง
อืม
พระเจ้าบอกว่าการตายของมนุษย์เหมือนกับงูที่ลอกคราบถ้ายาตาวินินไม่อยากตายก็อย่าเกิด
ค่ะ
ถ้าเกิดแล้วต้อง ตาย
ก็ต้องตายใช่
คือพูดง่ายๆยาตาวินินวิ่ง100 เมตร มีสตาร์ทก็ต้องมี stop
<chuckles>
เพราะไม่เกิดก็คือเป็นไปนิพพานไปเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องมาเกิดแต่ตราบใดที่ยังอาสวะกิเลสยังเกาะกันเต็มเลยเนี่ยมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดที่เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร
อืม ค่ะ อืม
เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วที่หลวงพ่อวิริยังท่านว่าไว้ท่านไม่ได้เสด็จไปไหนแต่เปลี่ยนภพภูมิที่สูงขึ้น
อืม
สูงขึ้นก็จะเป็นสวรรค์ก็มี6ชั้นพรหมก็มี20ชั้น
ค่ะ
แต่ตราบใดที่ยังไปสวรรค์ไปชั้นพรหมก็ยังต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก
อ
ก็ดูพระพุทธเจ้า
ืม
ต้องกลับมาเกิดจากชั้นดุสิต
อืม
เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ
อืม
ถ้าจะขึ้นเครื่องบินก็เรียกว่าอะไรต้องไป taxiway ก่อน
อืม
วนไปแล้วก็ take off ปุ๊บถ้าใคร take off ได้ก็สุดยอดแหละ
<chuckles>
ไปโสดาบันก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าโสดาบันก็อีก7ชาติ
อืม
สกิทาคามีก็เหลือชาติเดียว
อืม
อนาคามีคือไม่ต้องเกิด
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยท่านไม่ได้ไปไหนท่านเพียงแต่เปลี่ยนภพภูมิ ความดีของท่านยังสถิตอยู่ในใจเราเรามีหน้าที่ที่อาจารย์เน้นอยู่ตลอดเวลาคือทำตามคำที่พระองค์ท่านสอน
อืม
แล้วพระองค์ท่านก็ทำให้เราดูมาคือเท่าที่เราเห็นก็หลายสิบปีอะรับราชการเนี่ยก็จะทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม
เราก็เอาความดีนะตั้งไว้แล้วก็สานต่อไม่ให้เสียละไม่ให้เสียหายไม่ให้สูญหายไป
อืม
เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่กตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะนี่ก็โครงการดีๆยังมีเยอะ
อืม
ไม่ว่าแก้มลิงแกล้งดินหรือว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ค่ะ
our loss is our gain ขาดทุนเพื่อกำไร
อืม
หลายคนก็ไม่เข้าใจเอกอาจารย์หลักเจ้าขาดทุนแล้วมันจะกำไรได้ยังไงขาดทุนกับกำไรเนี่ยมันค้านกันอยู่นะ
อืมใช่ค่ะอาจารย์
เห็นไหมบางคนไม่เข้าใจขาดทุนเพื่อก็ขาดทุนก็เหมือนที่อาจารย์ทำหนังสือมาเป็น 20-30 ปีเนี่ย
ค่ะ
ทำแจกหลายคนบอกอุ้ยมันจะเป็นไปได้ไงมาหนังสือมันใช้เงินเยอะเนี่ยเป็นไปได้เป็นไปแล้วท้าทายมา
อืม
20-30 ปีละ เพราะฉะนั้นการขาดทุนเพื่อกำไรอ่ะเราเกิดมานี่เราก็กำไรชีวิตละ
อืม อืมใช่ค่ะ
ถามว่ายาตาวินินหรืออาจารย์หลักแก้วเกิดมาเนี่ยมีเงินทองติดตัวไม่มี
ไม่มี
เกิดมานี่ ไม่มีผ้าผ่อนมาด้วยพ่อแม่มาปิดให้มีชื่อให้
อืม ค่ะ อืม
นามสกุลให้ แล้วก็มาอยู่ในสังคมแผ่นดินซึ่งบรรพบุรุษ
อืม
ได้เลือกสรรว่าเป็นสุวรรณภูมิ
อา
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี้ไว้ให้เรานะ
ใช่ค่ะอืมค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เหมือนมาถอดแต่ละคำแต่ละพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสเนี่ยนะคะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันแล้วก็ยกตัวอย่างเนี่ยค่ะบางทีเด็กๆฟังอยู่ก็จะได้เข้าใจง่ายด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพลตรี Lakkaew อมโรสถนะคะที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ